ถ้ายืนอยู่บนเซิร์ฟสเก็ตและยืนอยู่บนเซิร์ฟบอร์ดอะ อารมณ์เหมือนกันอยู่เรื่องเดียวมันรู้สึกว่าตัวเองอะได้โชว์อะไรให้ใครดู แล้วเราก็จะเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะเล่นได้แล้วพอเราจบท่าแล้วมันยังไม่สวยเราจะแก้มือให้ได้ จนเราเล่นจนได้ คือมันภูมิใจว่าสุดท้ายเราสามารถบังคับตัวเองให้แบบมันลงไปอย่างที่ใจเราต้องการได้ เราก็ต้องไปตามหาว่าใครมันจะถ่ายรูปให้เรามั่งไหมวะ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันต้องดีได้กว่านั้น ผมจะเป็นคนที่คิดว่าเราอะทำทุกอย่างไม่ดีที่สุดหรอก แต่เราอะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆได้มันก็จะแบบพัฒนาไปอีกพัฒนาไปอีกพัฒนาไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะมาเป็นกระบวนการที่เราผลิตปัจจุบันเนี้ยมันมาเรียนรู้ใหม่หมดเลยจากตัวเซิร์ฟสเก็ต ตอนทำเซิร์ฟบอร์ดมันไม่มีความละเอียดขนาดนี้เพราะชิ้นงานมันเล็กมากไม้เนี่ยทดลองกันประมาณเกือบ200แผ่นนะบอกตรงๆเปลืองในการทดลองจริงๆแต่ว่ามากกว่านั้นคือมันเหมือนเป็นชิ้นงานค้นคว้า สำหรับผมถ้าพูดว่าบ้านนะคือ ตื่นมาแล้วไม่ต้องคิดว่าจะต้องรีบทำอะไร ทุกๆวันที่มันทำอยู่แล้วมันคือกิจกรรมที่เราอยากทำ ในที่เนี้ย เราพอใจที่จะอยู่เรามีความสุขที่จะอยู่เราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากไปไหนแล้วแค่นั้นเอง เอกนรินทร์ โยติภัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอก เป็นผู้จัดการ The Board Factory ตอนนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับ Product Development ด้วย เกิดที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ก็อยู่ประมาณ 3 เดือน แล้วก็ย้ายกลับไปอยู่กับตายาย ที่เกาะช้าง ชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนเด็กๆ ค่อนข้างยากจน ชีวิตของเด็กเกาะช้างก็ไปเรียนวันหยุดก็เข้าป่ายิงนกตกปลาลงน้ำตอนที่เราย้ายไปเรียนในเมืองเนี่ยชีวิตการเป็นอยู่เปลี่ยนไปเลย สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยเปลี่ยนแบบโดยสิ้นเชิง ตอนย้ายไปมหาลัยก็คือต้องไปอยู่เองไปอยู่หอไปสอบติดเข้าโควต้าของมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี เรียนคณะมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจตั้งใจเรียนปีแรกมาก ได้เกรด 4 เกือบทุกวิชา ปีที่ 2 เริ่มแบบแผ่วเรื่องการเรียนเพราะว่าเราเข้าชมรมแล้ว ทำสโมสรนักศึกษาผมก็ คือเข้าไปเพราะมันสนุกมันได้ออกค่ายไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ได้รู้จักกลุ่มนักศึกษาทั่วประเทศเลย คือเราเหมือนเราอยู่ร่วมกันกับคนได้ง่ายขึ้น ปรับตัวให้ได้เข้ากับทุกคนให้ง่ายที่สุดให้ไวที่สุดยังไงก็ได้คนไม่รู้จักเราก็ต้องพยายามคุยให้ได้ เรียนจบมาด้วยทักษะการเข้าสังคมกับทักษะการพูด ตอนเรียนจบผมก็หางานทำเลยอันดับแรก ทำงานแรกๆก็ยังไม่มีกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องได้งานใหม่พ่อเสียพอดีก็ย้ายไปทำงาน บริษัทผลิตรองเท้ากีฬา เพื่อนก็ไปทำงานอีกบริษัทหนึ่งเขาย้ายไปก็ไปทำงานบริษัทผลิตอุปกรณ์กีฬาทางน้ำเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็เลยแบบเพื่อนชวนเลยอยากไปแต่ตอนนั้นภาษาอังกฤษเราก็ยังไม่แข็งแรงมาก แต่ว่าต้องไปคุยกับฝรั่ง 100% เนี่ยก็เป็นการตัดสินใจที่แบบ เสี่ยงมากๆก็เอาก็เอาก็ไปมันรู้สึกว่ามันเป็นตัวเราแล้วแหละ มันเป็นงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน ไอ้ที่เหมือนเรามากที่สุดคือมันเป็นเรื่องของ product development คือมันได้เห็นของที่ลูกค้าเขาอยากทำใหม่ๆตลอดเวลาเลย แล้วไอ้ของที่ไปทำมันคืออุปกรณ์กีฬาทางน้ำมันเป็น windsurf เราก็รู้จัก windsurf เลยตั้งแต่แรก เข้าไปในช่วงแรก 3 เดือนแรกช่วง probation นี่คือโดนลูกค้า ด่าก่อนเลย ลูกค้ารายใหญ่ด้วย แล้วลูกค้าไม่ได้ด่าเรื่องการใช้ภาษา แต่ด่าว่าทำไมอยู่ไม่เข้าใจอะไรเลย เราก็ อ้าง เพิ่งทำงานแค่ 2 อาทิตย์เอง ลูกค้าก็บอกไม่เกี่ยว ถ้า you จะเป็น professional you ต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ลูกค้าเขาดีตรงที่ว่า เขาบอกว่าฉันให้โอกาส you 2 อาทิตย์ you ต้องปรับปรุงตัวเอง เขาบอกว่าฉันจะสอน you เฮ้ย เป็นบริษัทแรกที่ลูกค้าสอนเราทำงานให้เป็น professional เขาแบบอัดหนักมากทั้งภาษาทั้งวิธีการทั้งเทคนิค ได้หมดเลย 2 อาทิตย์ ลูกค้ากลับไปชมกับเจ้านายว่าพัฒนาเร็วมาก แล้วเขาก็ยินดีที่จะได้คนเนี้ยทำงานด้วยตลอด เหมือนเป็นคนเดียวที่จะอยากรู้ทุกอย่างลงในเนื้องานทั้งหมด พอมันคลุกคลีกับไอตัว Product เยอะๆ เราก็เลยกลายเป็นซึมซับไม่ใช่แค่การผลิตแต่มันซึมซับการใช้งานมันด้วย ลูกค้าก็บอกว่า you ก็ต้องไปเล่นนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดิวเฉยๆ ไม่ไปเล่นคุยกับฉันไม่รู้เรื่องนะ <laughs> เราไปเล่นที่ไหนวะ ก็เลยไปเจอพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเล่น windsurf อยู่ เขาก็พาไปเล่นแล้วก็เล่นงูปลาคือแบบแกสอนแบบ ทำงี้นะงี้นะงี้นะ แล้วก็ปล่อยให้เราเล่นแล้วเราก็พยายามฝึกด้วยตัวเองตกลมตกอะไรกันเหนื่อยมาก แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่มันเล่นด้วยตัวเองอะ ด้วยเราเท่านั้นแล้วเราก็เล่นกับธรรมชาติสู้ด้วยตัวเองแล้วก็เริ่มหลงไหลกีฬาประเภทนี้ เขาเรียกกีฬาบ้าพลัง ของไอ้พวกคนบ้าพลัง ตอนที่อยู่บริษัทผลิตอุปกรณ์กีฬาทางน้ำเนี่ยผมก็เป็นคนดูแลลูกค้าหลายๆแบรนด์แต่ว่ามีอยู่แบรนด์หนึ่งคือคุณมาร์ตินเขาเป็น Product Setup Manager ที่เขาจะต้องเข้ามา co กับผมตลอดแล้วเขามาร์ตินเขาออกจากบริษัทนั้น มาตั้งเป็นบริษัทของตัวเอง เขาก็เลยมาทาบทาม อยากได้คนที่แบบเนี้ยมาทำงานด้วย
ไอ้ก็บอกถามเอก ไอเดียของคุณชีวิตคุณคุณอยาก ทำอะไร แล้วก็เขาทำงานนี้บริษัทโคบราแล้วเขาบอกว่าผมอยากเป็น shaper ผมอยากทำบอร์ดนะครับ มาร์ตินคิดว่าน่าจะเป็น dream ดีมาก แล้วก็ที่บริษัทเราน่าจะต้องมีคนนี้ แล้วก็เราอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ต้องมีคนไทยที่ทำแบบนี้ได้
เราย้ายมาอยู่ที่นี่ในความคิดแรกอ่ะมันเหมือนบ้านเกิด อารมณ์มันไม่ต่างกันกับที่นั่นเลยคือมันมีธรรมชาติต้นไม้เยอะมีภูเขา แล้วมาผ่านโรงงานเนี้ย จริงๆมันเป็นโกดังร้าง เราก็เลยเข้ามาในโรงงานหาข้อมูลทุกอย่างทั้งเบอร์โทรศัพท์หาติดต่อเจ้าของที่จนได้ ก็ใช้เวลาประมาณ1ปีที่จะทดลองใช้พื้นที่ทั้งหมดพยายามสร้างลายให้สามารถ move มาทั้ง production line ที่นู่นมาลงที่นี่แล้วผลิตได้เลย แต่ยากที่สุดคือเอาคนมาคนเนี่ยยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจที่อยู่ที่อาศัยค่ากินค่าอยู่ทุกอย่างมันแบบต่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยเพราะที่นี่ค่าครองชีพสูงมากต้องจูงใจเขาทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตอบแทนเรื่อง การกินการอยู่ของเขามันช่วยได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้ถูกใจพนักงานเลยทีเดียว ไม่ได้หัดเล่นเซิร์ฟที่นี่เป็นที่แรกเพราะตอนนั้นเราอยู่ชลบุรี งูปลาปลานะเล่นพอได้แล้วพอ move มาอยู่ที่เนี้ย มากับกุ้ย กุ้ยก็เป็นคนที่แบบ เล่นไม่เป็น เราก็ใช้กุศโลบาย พาไปเล่นทุกวัน
ไปไหนก็ส่วนมากจะไปเป็นกลุ่มอะเล่นกันเมื่อก่อนบ้ามากก็คือตี 5รอให้แสงพระอาทิตย์ขึ้นเราก็ลงไปเล่นกันเลย
แล้วมันติดเล่นเซิร์ฟจนแบบ เล่นแต่เซิร์ฟอย่างเดียวอ่ะคือเป็นบ้าเป็นหลังอ่ะจนเล่นกันเป็นแล้วก็พาทุกคนมาเล่นกันเป็นหมดเลย
โอ้มันสนุกมากครับ มันท้าทายเราหลายอย่าง พอเราได้ท่าหนึ่งแล้วมันต้องไปอีกท่าหนึ่ง พอฝึกได้อีกท่าหนึ่งมา ต้องไปตามเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็พอได้มาทำงานที่นี่เนี่ยก็คือโอ้โห อย่างกับแบบนักโทษแกแบบจับเข้าคอร์สอะไรอย่างงี้ดัดท่าทางดัดไหล่อย่างเงี้ยจนตอนนี้ผมเซ็งละไม่เล่นละเพราะว่าแกแบบ เคี่ยวผมเกิน <laughs> ไม่ล้อเล่นนะแต่ก็คือแบบ คือแกช่วยจริงๆนะแบบเวลาเล่นอะ ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างเป็นไอดอลผมลึกๆเหมือนกันนะฮะพี่เอกก็ แจ๋ว
กลับกลายเป็นทุกคนเล่นเซิร์ฟกันหมดเลยเกือบทั้งโรงงาน กฎเหล็ก ห้ามเปลี่ยนคือเมื่อไหร่มีคลื่นพนักงานต้องไปเล่น ถ้าคนชอบเล่นเขาอ่ะจะไปเล่นด้วยตัวเองอยากเล่นโดยที่จะยอมสละเวลางานได้แล้วถ้าเล่นสนุกแล้วกลับมาก็ยังต้องทำงานอยู่เขาก็ชดเชยเวลาที่เหลือให้มันเต็มเวลาชั่วโมงทำงานไปก็แค่นั้นเองทุกคนก็ยอมรับแล้วก็ทำตามระเบียบนี้ตลอดปล่อยให้พนักงานไปเล่นเซิร์ฟได้ เซิร์ฟสเก็ตเป็นอะไรที่แบบ เป็นความ บังเอิญ จริงๆ ไปเจอพี่เอิร์กคอฟฟี่บาร์ เขาก็ไปเอาสเก็ตบอร์ดมา แล้วเขาก็เอามาเล่นกันผมก็อะไรอ่ะมันคืออะไรเขาบอกเซิร์ฟสเก็ต เซิร์ฟสเก็ตมันเป็นไงหรอ มันเล่นเหมือนเซิร์ฟไงเฮ้ยเราก็เล่นเซิร์ฟเว้ย เล่นไงวะเขาก็เล่นไปเล่นมาเราก็เล่นไม่เป็นนะเราก็เล่นทิกแท็กทิกแท็กทิกแท็กเล่นมาเอ้ยสนุกอ่ะ แล้วก็มีโอกาสทางสภาอุตสาหกรรมเขาเชิญไปเปิดบูธที่ เมืองทองธานีที่ Challenger Hall เราก็เอาบอร์ดไปตั้งแล้วก็ไม่ลืมไอหยินมันก็หิ้วเซิร์ฟสเก็ตมันไปด้วย แล้วมันก็มีความแปลกตรงที่คนเข้ามาในบูธเราเนี่ยเราเป็น surfboard แต่คนเข้ามาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเรา คนมาเล่นเต็มเลยให้สอนเล่นพาจูงเล่นในทั่วงานเลยอย่างเงี้ย พอเราไปเล่นในงานแล้วมันเอ้ยมันสนุกว่ะมันเหมือนเซิร์ฟแล้วเราก็เลยไป search เพิ่มอ้าวเซิร์ฟสเก็ตมันมีอยู่จริงแล้วมันมีเยอะมันมีหลายทรงมันทำได้หลายแบบเลยก็เลยแบบเฮ้ย ถ้างั้น ทำเล่นบ้างดีกว่า เซิร์ฟสเก็ตที่มันตั้งชื่อใหม่มันคือการจำลองวิธีการเล่นเซิร์ฟที่ใกล้เคียงมากที่สุดใกล้เคียงจริงๆเราจะทำยังไงถึงมันจะใกล้เคียงเราก็ต้องเอาท่าเล่นเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่เนี่ย มา combination มัน แต่ถ้าเราเล่นเซิร์ฟได้ไม่ดีมันก็ combination ไม่ได้มันเลยกลายเป็นการฝึก2ทาง
ของเซิร์ฟสเก็ตอะ ramp พื้นที่ต่างๆมันจะคงที่เนาะเวลาเราเล่นก็คือเราแข่งกับตัวเราเองแต่ว่าในทะเลอะมันก็มีในส่วนของธรรมชาติแล้วก็ตัวฝีมือของเราด้วยนะครับ
ทุกคนถามเหมือนกันหมดเลยว่าเราเล่นเซิร์ฟสเก็ตเก่งแล้วเราไปเล่นเซิร์ฟได้ไหมคำตอบมันก็มีคำตอบเดียวว่าถ้าคุณเล่นเซิร์ฟไม่เป็นก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเอาท่าเซิร์ฟสเก็ตไปใช้เพราะว่าท่าที่เราเล่นบนเซิร์ฟสเก็ตคือ intermediate แล้วคือคุณ drop ขึ้นเป็นแล้วลงเป็นแล้วยืนได้แล้วถึงจะเริ่มเอาไปใช้ได้เพราะเวลาเราเล่นเซิร์ฟสเก็ตมันมีเวลาเยอะคือมันจะมี slow motion เยอะมากที่เราคิดอยู่ในหัว แต่เวลาไปเล่นเซิร์ฟ slow motion ไม่มีทุกอย่างต้อง combine ในเวลาสั้นๆให้ได้ นั่งคุยกันอะไม่ได้อยากขายแต่อยากมีเซิร์ฟสเก็ตเพื่อเวลาเราไปงานนู้นงานนี้เหมือนเป็นแบบอุปกรณ์แบบ Marketing Material เฉยๆอะไรเงี้ยพอทำไปทำมาน้องมันเข้ามาน้องนนท์กับจูนเข้ามาแล้วก็ พี่พอจะขายผมสัก100ตัวได้ไหม ฮะ100ตัวคือตอนนั้นเราทำเล่นแค่ตัวต่อตัว ตอนนั้นยังคิดไม่ออกว่า100ตัวจะทำยังไง ก็เลย คุยให้เขาไปคุยกันเรื่องสัญญากับมาร์ตินอะไรเป็นแบบตกลงกันซื้อขายนู่นนี่นั่น มาร์ตินก็ไปสั่ง truck เข้ามา เริ่มจริงจังกับการทำ construction ของตัวไอ้แผ่น ไปขลุกอยู่กับเซิร์ฟสเก็ต ก็พยายามทำนู่นทำนี่พยายามออกแบบรูปทรงใหม่ๆหน้าตาแปลกๆออกมา หนึ่งละผมได้ประสบการณ์จากการทำ surfboard แล้ว คือการใช้น้ำยาส่วนไอ้รูปทรงที่มันออกมาหรือวิธีการขัดวิธีการจบ finishing เนี่ยมันมาเรียนรู้ใหม่หมดเลยจากตัวเซิร์ฟสเก็ตเพราะว่าตอนทำ surfboard มันไม่มีความละเอียดขนาดนี้ชิ้นงานมันเล็กมากไม้เนี่ยทดลองกันประมาณเกือบ200แผ่นนะ กว่าเราจะจบมาที่เป็นแบบชิ้นงานปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่บอกตรงๆเปลืองในการทดลองจริงๆแต่ว่าสุดท้ายลูกน้องก็เอาไปใช้เอาไปเล่นอะไรเงี้ยเรา ก็ยังถือว่ามันยังมีประโยชน์มากแต่ประโยชน์มากกว่านั้นคือมันเหมือนเป็นชิ้นงานค้นคว้า ชุดแรกเป็นช่วงที่เรามีความรู้สึกโคตร fail เลยนะ คือไม่มีเสียงตอบรับเลย ผมไปถึงงาน Rip Curl เลยนะ คือออกบูธหนึ่งบูธเลยอะ ไม่ซื้อไม่รู้จักกลับมาจากงานก็เริ่มรู้สึกแบบ ไม่ไหวว่ะ มันจะรอดไหมวะแต่ว่าจูนกับนนท์เขาก็ยังไม่หยุดเขาก็ยังบอกว่า100ยังไงหนูก็เอา ยังไงหนูก็ขาย ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งจูนกับนนท์โทรมาบอกว่าพี่500ไหวไหม500อะไรร้อยนั้นขายแล้วเหรอ ไม่พอ มันเริ่มโตในขณะที่ทุกอย่างดาวแล้วก็แบบดันกันขึ้นมาเฉยๆแบบอยู่ดีๆมันก็คนก็เริ่มเข้ามามาร์ตินก็ตัดสินใจสั่ง 2,000 ไปเลยพอลง 2,000 ไปคือมันเป็นช่วงที่มันพีคมากๆ 2,000 ไม่พอ 2,000 ขายไม่พออย่างเดียวคือเราก็ผลิตไม่ทันเหมือนกันคนผลิตก็ไม่พอก็ต้องเพิ่มแบบก็ต้องสตาร์ทเป็น skate unit ขึ้นมาเลย เพื่อหาคนมาลงผลิตจริงๆจังๆลูกค้าจะบ่นมากโอ้ทำไมช้าจังเลย แล้วกระบวนการคือมันเป็น handmade มันเป็นแบบ มันเป็น handcraft 100% อ่ะแล้วถ้ามันเป็น handcraft มันก็ต้องรอ พอเล่นกันไปเล่นกันมาเนี่ยผมก็ คิดว่าไอ้วิธีการเล่นที่ดีที่สุด มันต้องเป็นยังไง แล้วทุกคนก็จะมองเวลาผมเล่น พี่เอกเหมือนคนแบบลำอยู่บนเซิร์ฟสเก็ตอะคือทำไมอ่อนช้อยอย่างเงี้ยคือท่าอ่อนมากเลย ก็เลยไปนั่งคิดมาว่าถ้าเกิดเราจะให้มันมีสไตล์อะก็น่าจะเรื่องนี้แหละ แต่มันออกมาจากตัวผมเองคนเดียวเราเล่นเซิร์ฟแบบไหน คือเอาตัวเองเป็นหลัก ก็เลยคิดสโลแกนขึ้นมาให้เป็น เล่นง่ายท่าสวยและปลอดภัย มันคือ base ของการเล่นที่มันควรจะเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมองว่าเฮ้ย มากกว่าความรุนแรงหรือความเก่งกาจอะท่าสวยป่ะ ถ้าท่าสวยอะโอเคคุณเล่นท่าสวยแล้วปลอดภัยอะ ผมยกนิ้วให้คนที่เล่นแบบนี้นะ แนวโน้มของเซิร์ฟสเก็ตในไทยเนี่ย ถ้าเรามองด้วยภาพกว้างๆมองแค่เรื่องของการซื้อขาย มัน drop ลง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ drop ลงจากตลาดที่มันควรจะเป็น ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดมันโตเกินไปมันโตจนเลยจุดที่ควบคุมได้เราก็เลยมองว่าโอ้มันจำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดซึ่งเมื่อไหร่ที่ตลาดเขาลงมาอยู่ในระดับที่มันควรจะเป็นแล้วเนี่ยการซื้อขายการมีของการอยากได้มันจะลดลงแต่คนยังคงใช้อยู่ จนถึงวันที่เขาต้องเปลี่ยนเขาจะซื้อใหม่ ส่วนเรื่องการกีฬาเนี่ยผมมองการเติบโตมันมีความเปลี่ยนแปลงเยาวชนเนี่ยสนใจเรื่องของการแข่งขันมากขึ้นสนามแต่ละสนามของแต่ละจังหวัดก็จะจัดการแข่งขันเพิ่มขึ้น การกีฬาประเภทเซิร์ฟสเก็ตมันกำลังโตขึ้นไปพร้อมๆกับการสร้างมาตรฐานในการเล่น ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตเหมือนจะเป็นกีฬาตัวหนึ่งที่สามารถส่งเสริมเยาวชนออกไปในระดับนานาชาติได้ เมื่อไหร่ที่เราสร้างกลุ่มก้อนของการเล่นกีฬาประเภทนี้ขึ้นมาได้สร้างมาตรฐานให้มันแล้วทุกคนอยู่ในมาตรฐานนั้นแล้วเล่นมันไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมหนึ่ง ตอนนี้เป้าหมายหลักของเขาหลักเซิร์ฟทาวน์ไม่ใช่เรื่องของการเล่นเซิร์ฟอย่างเดียวเป็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาแล้วเผอิญว่าผมเอาเซิร์ฟสเก็ตขึ้นมาอยู่ในพื้นที่นี้แล้ว เราเป็นคนเดียวที่ผลิตอยู่ที่นี่ นักกีฬาเนี่ยหรือว่าคนเล่นพวก surfer เนี่ยเขาจะมองลักษณะเด่นของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ข้อเดียวคุณสามารถฝึกได้ทุกอย่างเพื่อที่จะเอาไปใช้ในน้ำงั้นเซิร์ฟสเก็ตมันเลยกลายเป็นกีฬาที่ทุกคน หลงไหล เพื่อที่จะสร้างความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จะลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็ไปใช้ในน้ำ ก็เลยเด็กใหม่ๆเนี่ยจะมีความชอบกับการเล่นกีฬาประเภทนี้อย่างมากเลยแต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือไม่ใช่เด็ก ผู้ปกครอง กีฬาเซิร์ฟสเก็ตมันกลายเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัว มาเล่นอยู่ด้วยกัน พอเราจับทุกคนมารวมกันแล้วก็เอาเด็กมาฝึกอบรมหรือว่ามาทำเซิร์ฟสเก็ตคลินิก ก็กลายเป็นการรวมกลุ่มของเด็กทั้งหมดเพื่อมาเล่นด้วยกันพ่อแม่ผู้ปกครองก็มานั่งรวมกันมารู้จักกันก็กลายเป็นการสร้างแบบ สังคมอีกหนึ่งสังคม สภาพสังคมมันจะดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยจากการเล่นกีฬา เขาหลักเนี่ยผมเรียกว่าบ้าน เหมือนบ้าน เรียกว่าบ้านดีกว่าเพราะมันเหมือนกันจนแบบผมแยกไม่ออกระหว่างบ้านที่ผมเคยอยู่กับที่เนี่ย มันเหมือนกันมาก มันได้อยู่กับธรรมชาติคือกีฬาทางน้ำเกือบทุกประเภทที่เล่นที่เนี่ยคือสามารถเล่นได้หมดเลย ก็คือวันที่ตื่นมาแล้วเปิดประตูบ้านมาแล้วได้ยินเสียงซุ่ม แรงๆ คือหูของคนที่เล่นเซิร์ฟเขาจะจำจังหวะของคลื่นได้ถ้าได้จังหวะที่มันเฮ้ย swell มาวันนั้นคือจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของการใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ย ถ้าเป็นการทำงานผมมองงานที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นเหมือนชีวิตประจำวันทำสิ่งที่ตัวเองชอบและรักมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องทำงาน มันไม่รู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปไหนมันจะมีแค่อย่างเดียวคือเราต้องไปหาลูกซึ่งอนาคตผมอาจจะ พาลูกมาอยู่ด้วยกันเมื่อเขาพร้อม ส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมตัดสินใจมาที่เนี่ยข้อแรกคือเห็นสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็คือธรรมชาติพอลงมาอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแน่นอนผม มาอยู่ในจุดเนี้ยมีความสุขมากๆก็ไม่ใช่ว่ามาแบบปูพรมมาเลยนะ โคตรลำบากมันไม่ง่ายเลยแต่เมื่อเราตัดสินใจแล้วเราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ต้องพยายามอยู่กับจุดนั้นให้ได้เมื่อเราอยู่กับจุดนั้นได้แล้วเราพอใจ นั่นแหละครับ คือคำตอบของคำว่าบ้าน